สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแนะนำวิธีการผูกเชื่อมช่องทางการขาย หรือวิธีการย้ายการผูกสินค้านะคะ ระหว่างสินค้าบน XSelly และสินค้าบนช่องทางการขายนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับร้านค้าที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนสินค้าหรือตัวเลือกสินค้านะคะ ที่หลุดออกจากตัว เอส เค ยู ที่เราตั้งเอาไว้นะคะ หรือหลุดออกจากช่องทางการขายที่เราได้กำหนดตั้งค่าเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ให้กลับมาเชื่อมกับสต็อกที่เราต้องการนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็ให้เราไปที่รายการสินค้านะคะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้ารายการสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่ถูกผูกเชื่อมอยู่กับช่องทางการขาย แล้วก็สินค้าที่มีอยู่บน XSelly เองด้วยนะคะ ตัวอย่างนะคะ ให้เราเลือกสินค้าสักหนึ่งตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นาฬิกาติดผนังนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่าตัวนาฬิกาติดผนังนะคะ มีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวเลือกนะคะ แล้วก็มีการผูกอยู่ทั้งหมด สาม ช่องทางการขายนะคะ กดเข้ามาดูตรงส่วนของช่องทางการขายที่ถูกผูกเชื่อมอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่ามีปุ่มอยู่ทั้งหมด สาม ปุ่มนะคะ ที่เกิดขึ้นมาใหม่ ก็คือปุ่มผูกช่องทางการขาย ย้ายการผูก แล้วก็ดูรายละเอียดนะคะ ในส่วนของปุ่มผูกช่องทางการขายตรงนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเชื่อมอยู่กับช่องทางการขายนะคะ เพื่อนำสินค้าที่เราต้องการจะผูกเชื่อมนะคะ มาใช้สต็อกสินค้าร่วมกันกับสินค้าหลักนะคะ ก็คือตัวนาฬิกาติดผนังนั่นเองค่ะ ซึ่งนาฬิกาติดผนังเนี่ยจะมีคลังพร้อมขายอยู่ทั้งหมด สิบ ชิ้นนะคะ เมื่อสินค้าแต่ละตัวนะคะ ที่มีการเพิ่มผูกช่องทางการขายเข้ามาในตัวนาฬิกาติดผนังนะคะ สินค้าตัวนั้นนะคะ ก็จะไปใช้ตัวคลังพร้อมขายตัวเดียวกันนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นเมาส์ไร้สายนะคะ ตัวเมาส์ไร้สายตัวนี้นะคะ ก็จะมาใช้ตัวคลังสินค้านะคะ ก็คือเป็นคลังพร้อมขายของนาฬิกาติดผนังนะคะ ก็คือ สิบ ชิ้นนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มกันนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มผูกช่องทางขายค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นโชว์แสดงนะคะ เป็นสินค้าบน XSelly นะคะ ตัวนาฬิกาติดผนังตัวเลือกสีดำนะคะ แล้วก็เป็นช่องทางการขายต่างๆนะคะ ให้เราเลือกช่องทางการขายนะคะ กับตัวสินค้าที่เราต้องการจะผูกนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ จะเลือกเป็นช่องทางการขาย Shopee นะคะ ร้าน Good House แล้วเราก็เลือกสินค้าขึ้นมาหนึ่งตัวนะคะ เราเลือกเป็นหมวกแก๊ป หลังจากนั้นก็ให้เลือกตัวเลือกที่เราต้องการจะเอาตัวเลือกตัวนั้นนะคะ ไปผูกใช้สต็อกเดียวกันกับตัวนาฬิกาติดผนังนะคะ ตัวอย่างจะเลือกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ เห็นไหมคะว่าก็จะมีสินค้านะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ เป็นหมวกแก๊ปนะคะ สีเขียว จากช่องทางการขาย Shopee ร้าน Good House นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวหมวกแก๊ปสีเขียวนะคะ ที่มาจากช่องทางการขาย Good House นะคะ ก็จะไปใช้สต็อกคลังพร้อมขาย สิบ ชิ้นนะคะ จากตัวนาฬิกาติดผนังนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลือกของสีดำนั่นเองค่ะ ปุ่มถัดมานะคะ ก็คือปุ่มการย้ายการผูกนะคะ การย้ายการผูกนะคะ ก็จะหมายถึง การสลับการผูกสินค้านะคะ ซึ่งจะเป็นวิธีเดียวกันกับการใช้จากการผูกสลับสินค้าจากช่องทางการขายนะคะ เป็นวิธีเดียวกันนะคะ แต่เรามาทำให้เร็วขึ้นนะคะ ด้วยการใช้งานผ่านตรงหน้ารายการสินค้าได้เลยนะคะ วิธีการย้ายการผูกนะคะ ก็อย่างเช่นเราต้องการที่จะย้ายการผูกนะคะ หรือสลับการผูกสินค้านะคะ จากเมาส์ไร้สายนะคะ ที่เคยผูกอยู่กับนาฬิกาติดผนังนะคะ ตัวเลือกสีดำนะคะ ย้ายกลับไปผูกให้กับตัวเมาส์ไร้สายตัวเดิมของเขานะคะ ซึ่งจะได้ไปใช้สต็อกได้ถูกต้องนะคะ ก็ให้เราไปกดที่ย้ายการผูก แล้วก็เลือกสินค้านะคะ หรือพิมพ์เข้าไปก็ได้นะคะ แล้วก็กดดำเนินการผูกค่ะ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ มีตัวเลือกเมาส์นะคะ อยู่หนึ่งตัวเลือก แล้วก็เมาส์ตัวนี้นะคะ ได้ผูกอยู่กับสองช่องทางการขายนะคะ ถ้าเราตกลงก็กดตกลงได้เลยค่ะ สินค้าก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่ตอนแรกนะคะ ตัวเมาส์ไร้สายนะ ได้ใช้สต็อกคลังนะคะ จากตัวนาฬิกาติดผนังนะคะ ก็คือ สิบ ชิ้นนะคะ เมื่อถูกย้ายไปแล้วนะคะ เราก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้ แล้วมาดูที่เมาส์ไร้สายนะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเมาส์ไร้สาย TikTok นะคะ ได้มาผูกเชื่อมอยู่กับสต็อกของตัวเมาส์ไร้สายเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อทำการย้ายมาแล้วนะคะ ก็จะไปใช้สต็อกเดียวกันนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ซึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็จะไปถูกอัปเดตบนช่องทางการขายบน TikTok นะคะ ให้เป็นสต็อกคงเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ เราสามารถกดดูรายละเอียดได้จากตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าสินค้าตัวนี้นะคะ ถูกผูกเชื่อมอยู่กับอะไรนะคะ อย่างนาฬิกาติดผนังนะคะ ก็ดูได้เหมือนกันนะคะ สีเขียว ตัวหมวกแก๊ปสีเขียวนะคะ มีผูกเชื่อมอยู่กับตัวเลือกนาฬิกาติดผนังอยู่หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็อีกสี่ชิ้นเนี่ยถูกผูกเชื่อมอยู่กับตัวเลือกของหมวกแก๊ปนะคะ เราสามารถกดปิดอย่างนี้นะคะ ปิดลูกตามันนะคะ ปิดการดูได้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยตัวที่ถูกผูกเชื่อมอยู่เนี่ยถูกผูกเชื่อมอยู่กับตัวเลือกตัวไหนนะคะ ก็สามารถเช็คได้นะคะ อย่างตัวหมวกแก๊ปสีเขียวนะคะ ถูกผูกอยู่กับนาฬิกาติดผนังสีดำนะคะ อ่ะ ลองปิด ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ หรือจะใช้วิธีการผูกจากช่องทางการขายก็ได้นะคะ ก็ให้เราไปที่ช่องทางการขายนะคะ ก็ให้เราเลือกร้านที่เราต้องการจะไปแก้ไขการผูกสลับสินค้านะคะ ยกตัวอย่างเป็นร้านบนช่องทางการขาย Shopee นะคะ ร้านกูดหามเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เมื่อกี้นะคะ หมวกแก๊ปมันถูกผูกเชื่อมอยู่กับตัวนาฬิกาติดผนังอยู่หนึ่งตัวนะคะ เราต้องการจะแก้นะคะ ก็มาแก้ได้จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวไหนที่มันถูกผูกเชื่อมอยู่นะคะ เราลองปิดนะคะ แล้วเราก็มาเช็คได้จากตรงนี้เหมือนกันค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วเราก็กดที่ผูกสินค้าใหม่ค่ะ แล้วเราก็เลือกสลับการผูกนะคะ จากที่ตอนแรกนะคะ หมวกแก๊ปสีเขียวเนี่ยถูกผูกเชื่อมอยู่กับสต็อกสินค้าจากนาฬิกาติดผนังนะคะ ก็ย้ายกลับมาผูกที่เดิมนะคะ ก็ให้กดสลับการผูกเดิมนะคะ แล้วเราก็เลือกตัวเลือกที่เราต้องการจะย้ายการสลับการผูกนะคะ อย่างเราเลือกตัวเลือกสีเขียวตรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่ตัวผูกอยู่กับ นาฬิกาติดผนังสีดำนะคะ ย้ายกลับมาผูกกับตัวเลือกหมวกแก๊ปสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดตกลง ก็จะเป็นอันเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปเช็คที่หน้ารายการสินค้านะคะ นาฬิกาติดผนังเนี่ยจะต้องไม่มีแล้วนะคะ ตัวหมวกแก๊ป ไม่มีหมวกแก๊ปแล้วนะคะ หมวกแก๊ปจะย้ายกลับไปอยู่ที่เดิมแล้วนะคะ หมวกแก๊ปสีเขียว บนช่องทางการขาย Shopee กลับมาแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปการเพิ่มการผูกช่องทางการขาย หรือการย้ายการผูกสลับสินค้าเพื่อใช้สต็อกเดียวกันนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ